จวนสกุลเฉิน หลังจากที่แยกกับยินยินข้าก็ไม่อาจลืมสายตาดูถูกและผิดหวังของนางได้เลย ข้าไม่อาจควบคุมตัวเองให้เลิกหวนคิดคำพูดของนางซ้ำๆได้ และก็รู้อยู่แก่ใจดีว่าสิ่งที่ข้าทำในวันนี้มันเหลือทนเพียงใด คุณชายเหตุใดเพิ่งจะกลับมาเอาป่านนี้ เมื่อเย็นในวังได้ส่งของมาให้คุณชายอีกแล้ว ท่านไม่อยู่ข้าจึงวางเอาไว้ในห้องของ เห็นว่าเป็นของชั้นดีที่ฝ่าบาททรงเลือกด้วยตัวเองเลยนะครับ จดหมาย ขนนางเฉินลำบากคุ้มกันขบวนเสด็จ ทำตัวว่าง่ายให้เห็นข้าสบายใจนัก เอารางวัลไป ว่าง่าย เขาเรียกสิ่งนี้ว่าว่าง่ายหรือ เขาให้รางวัลเพราะข้าว่าง่ายงั้นหรือ เห็นอยู่ว่าเขาให้รางวัล ที่ข้าขาดไมตรีกับยินยิน หากเขารู้เข้า จะลงโทษข้าอย่างไรอีก ตกดึก โรงเหล้าชงเหอ ท่านเฉินนัดข้ามาดึกดื่นเพียงนี้ อีกทั้งยังดื่มเหล้ามากเช่นนี้ เห็นทีท่านคงไม่สบอารมณ์สินะ อึก อึก อ้า ชงหนูอาละวาดหนัก ข้าแค่อยากจะออกรบ จัดการมันทิ้งเสียเลย เพียงแต่ คนผู้นั้นดันไม่อนุญาต เอาแต่รั้งข้าเอาไว้ แถมยังใช้วิธีต่างๆนานามาหยามข้า กระทั่งข้าได้ยินข่าวลือ มีการกำหนดผู้ที่ถูกเลือกให้ออกรบแล้ว ที่แท้เขายังไม่รู้หรอกหรือ ว่าคนที่ออกรบคราวนี้คือข้า ท่านหยางเป็นอะไรไป เฉียวติ้งขู่เขาถึงตอนนี้เขาคิดยังไงกันแน่ ไม่เป็นไร แค่จู่ๆก็นึกถึงเรื่องบางอย่างขึ้นมาน่ะ ความคิดความอ่านของฝ่าบาทยากแท้อย่างถึง แต่จะทำอะไรเขาก็ต้องไตร่ตรอง เรียงลำดับความสำคัญ สนามรบอันตรายนัก ไม่แน่ว่าครั้งนี้ไปแล้วอาจจะไม่ได้กลับมาอีก เช่นนั้นควรบอกความลับเหล่านั้นกับเขาได้แล้ว เอาเป็นว่าท่านเฉินปล่อยความทุกข์ลงชั่วครู่ และดื่มเหล้าฟังเรื่องราวที่ข้าจะเล่าเสียหน่อยดีหรือไม่ ได้เลย ว่ากันว่า 20 ปีก่อน มีเศรษฐีที่รวยล้นฟ้าอยู่คนหนึ่งมีลูกอยู่หนึ่งคน ฮองเฮา ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เด็กผู้นี้เป็นลูกบุญธรรมของเจ้า วันที่บุตรคนโตคลอดออกมา แม่แท้ๆที่เป็นหญิงธรรมดาเสียชีวิตเพราะคลอดยาก นี่คือโอรสองค์แรกของข้า เจ้าต้องดูแลอย่างดี เขาถูกรับมาเป็นบุตรบุญธรรมในนามของฮูหยินคนเอกที่ไม่สามารถมีลูกได้และกลายเป็นบุตรคนโต ขอบพระทัยเพคะฝ่าบาท แม้ฮูหยินจะคับแค้นใจแต่ก็ตกลงไปอย่างไม่ค่อยเต็มใจ เมื่อถึงวัยที่พอรู้เรื่องลูกเต้าของเศรษฐีก็ค่อยๆมากขึ้นมากขึ้น เขาก็ไม่ได้สนใจบุตรคนโตอีก ตั้งใจ คัมภีร์สามอักษร หลี่กงกง หลังจากนี้ให้ส่งองค์รัชทายาทไปให้จวนอย่างถิงอบรมสั่งสอนเขาแล้วกันนะ เกิดเป็นชายต้องเป็นคนนิสัยดี หากไม่มีเรื่องสำคัญก็ไม่ต้องกลับมา บุตรคนโตเป็นทุกข์แต่เล็ก มีเพียงตอนที่อยู่กับบุตรคนเดียวของอาจารย์ ตามเพียงลำพังเขาถึงได้สัมผัสถึงความสุข เมื่ออายุเขามากขึ้น แม้อุปนิสัยจะระแวดระวังเพียงไร ก็ไม่อาจหักห้ามความหวั่นไหวนี้ได้7 ปีต่อมา เสี่ยวติ้ง เจ้าอย่าดิ้นนักสิ ข้าจะกดเจ้าลง ในคราเดียว ลูกชั่ว เจ้าทำอะไรน่ะ นับแต่วันนี้ใครๆคงจะพูดว่าตระกูลหยางมีลูกที่เลวทรามวาดลวดลายบริการฝ่าบาท อ่อยเจ้าเหนือหัวไม่รู้จักละอาย ไขหน้าบรรพบุรุษตระกูลหยางเสียเหลือเกิน เดิมองค์รัชทายาทก็มีหวังจะได้เป็นกษัตริย์ผู้เปี่ยมด้วยคุณธรรม ทำบ้านเมืองให้เจริญประชาราษฎร์มีความสุข แต่เพราะชาติกำเนิดของพระองค์ฝ่าบาทต้องทำร้ายจิตใจเขาอยู่นาน พอมาถึงตอนนี้ความพยายามของเขาที่ข้าปลูกฝังมาดันมาล่มเอาตอนจบเสียดื้อๆ ทั้งหมดนี่เป็นเพราะเจ้า เจ้ารู้ถึงโทษนี้ดี แต่เจ้ายังทำได้ลงอีกหรือ อย่างเหลียน อย่างเหลียน องค์รัชทายาทอย่าเข้ามาอีก กระหม่อมล่วงเกินพระองค์ไปแล้วควรรับโทษไตสักหมื่นครั้ง ท่านพ่อพูดถูก ข้าจะทำร้ายเขาอีกไม่ได้ เสียดายเขาลือยากนักที่จะปิดได้ เพียงชั่วครู่ไม้ใหญ่ก็ล้มลง เบาไพร่แตกกระเซ็น หลังจากนั้น ช้าก่อนท่านหยาง องฮองเฮา อวิเหยียนก็โผล่มา ได้ยินว่าพักนี้ตระกูลเฉินได้รางวัลอีกแล้วเหลือเชื่อเสียจริง ตระกูลเฉินใช่ตระกูลเฉินที่วาดลวดลายปรนนิบัติฝ่าบาทหรือเปล่า ได้ยินเหล่าคนในวังเล่าขานกันว่าหน้าตาของพระสนมเฉินธรรมดาสุดๆ จะไปทำให้ตะลึงได้อย่างไร อย่างมากก็เป็นได้แค่เด็กสาวจากบ้านนอก คงใช้คำว่าวาดลวดลายปฏิบัติฝาบาทได้อยู่ ได้ยินว่าคนใช้ตระกูลเฉินก็เคยเป็นทหารร่วมเตียงของฮ่องเต้ แม้จะใช้คำว่าวาดลวดลายปฏิบัติกับสองพี่น้องนี่ไม่ได้ แต่ถ้าใช้นิยามคนชัยเฉินคงจะเหลือๆเลยล่ะ โอ้ยอ้า วาดลวดลายปรนนิบัติวาดลวดลายปรนนิบัติงั้นหรือที่แท้ไม่เพียงแค่ยินยินใต้ล่านี้ก็มองข้าเป็นนางบำเรอไปแล้วหรือ ตั้งแต่ต้นข้าไม่รู้ว่ายอมบางสิ่งเพื่อเห็นแก่การใหญ่เช่นนี้จะยังมีความหมายอะไร ท่านเฉิน พรุ่งนี้ข้าต้องไปออกรบแล้ว ก่อนข้าจะไปข้าขอมอบของเล็กๆน้อยๆให้เจ้า นี่คืออะไรหรือ สิ่งคุ้มกันที่จะช่วยให้ปลอดภัยหลายปีมานี้ข้าพกติดตัวไว้ตลอดมาวันนี้เจ้าจงเก็บไว้เถิดหวังแต่จะไม่มีวันนั้นวันที่เจ้าได้ใช้ไปหยกละความตายนี้3 วันต่อมาเขาที่อย่างเหลียนนำทัพออกรบก็แพร่ออกมาตามที่ควรจะเป็นตอนที่เร่งจะไปส่งเขานั้น ทั่วประตูเมืองก็เต็มไปด้วยฝูงชน ขอทางหน่อย นี่อย่างเหลียง อย่างเหลียง เฉินเจ๋อหมิง ต้องกลับมาให้ได้นะ ถึงเวลาแล้ว ชูธงออกรบ ห้องอาบน้ำหลังจากที่อำลาอย่างเหลียนราชองค์การเรียกข้าเข้าวางก็ถูกส่งมาตามเดิม สิ่งที่ไม่เหมือนแต่ก่อนก็คือบรรยากาศภายในห้องอาบน้ำวันนี้มันแปลกไป เรากับว่าใบหน้าขององค์ฮ่องเต้เศร้าสลดลง และก็คล้ายกับว่าจะโกรธเขาเอาแต่มือลอยอยู่เรื่อย จากเดิมที่ไม่แสดงสีหน้าอะไรอยู่แล้วแต่เขาในตอนนี้เผยความจริงออกมาได้ชัดเจนกว่าเดิม ไม่ได้จับต้องยากขนาดนั้นแล้ว เฉินเจ๋อหมิงถวายพระคมฝ่าบาท เหตุใดฝ่าบาทถึงเงียบไปอีกแล้ว สิงโตหยกที่ข้ามอบให้เจ้าครั้งก่อนพรุ่งนี้เอามาให้ผู้ดูแลในวังเถิด ฝ่าบาทสิงโตหยกนั้นถูกฆ่า ไม่กี่วันก่อนดวงตาของสิงโตนี่ดูกลมโตและซื่อตรงเหมือนเขาอยู่เหมือนกัน ตั้งไว้ในวังก็ไม่ได้ทำอะไรหันกงกงส่งไปให้เขาแล้วกัน ไอ้สุนัขเลี้ยงไม่เชื่อง ขุนนางเฉินไม่ต้องคิดมาก ช่วงนี้พระพันปีได้หยกน้ำงามมา อยากจะแกะสลักเป็นสิงโตสักตัว ข้านึกถึงสิงโตหยกครั้งก่อน ดูๆแล้วมันก็น่ารักดี จึงอยากนำมาให้ช่างใช้เป็นแบบเสียหน่อย ไว้ใช้เสร็จแล้วข้าจะเอาไปคืน ขุนนางเฉินเข้ามาสิ เฮ้อ พะยะค่ะ ยังจะเหม่ออะไรอีก ไม่รีบปลดเสื้อผ้าให้ท่านเฉินเสียละ ไม่ต้อง พวกเจ้าไม่ต้องมายุ่ง ข้าทำเองได้ หืม แล้วตอนขุนนางเฉินอาบน้ำไม่ถอดกางเกงหรือ <laughs> พอแล้วพวกเจ้าออกไปเถิด ขอพระทัยฝ่าบาทสำหรับรางวัล ใกล้ชะมัด วันนี้เจ้าเป็นเด็กดีจังเลยนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ